เดี๋ยวเลือกตัวละครกันนี่ตัวนี้เลย บางคนก็บอกว่ามันคือ skin Free Fire เอ้ยเดี๋ยวกันนะ แบบนั่งโคตร chill อะพายุมาแล้วยังนั่งอยู่เลยอะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเราอยู่ไหนเนี่ย อะไรกัน แล้วใครอยู่ในตี้แล้วเนี่ย <laughs> เจ๊ปุ๊บ เจ๊เขาแบบว่า ดูใกล้มากอะแบบใกล้ทีวีอะเสียสายตานะเจ๊
เสียตาเสีย เสีย ถ่ายไว้อัพตันด้วยเจ๊
แว่น Ophtus แว่นปีศาจที่ใช้เลนเป็นอาวุธในการป้องกันแสงสีฟ้า
สาวว่ามันบางมากอ่ะไม่ชินนะเนี่ย
เออจริงถ้าใครสนใจนี่สามารถไปซื้อได้นะแว่น Ophtus แล้วก็ใส่โค้ด OHMOOF ด้วยลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ย โอ้ยจ้ามากเดี๋ยวจะไป Ophtus แป๊บนึงแม่งแสบตา
We need Ophtus
อ้าวแสงสีฟ้า
ไอ ขาวจัว
อุ้ย cutscene
อุ้ย
ก็ หนู
เอ้ยโคตรเท่
มาแล้วมาแล้ว
หมาปักยังมา เฮ้ยพายุมาแล้วว่ะ
เอาเคยดูคนเหล็กปะ
เคย <laughs> ที่1,000
ที1,000
นี่บอสอุ้ยมาดิไม่มีจมูกด้วย
เฮ้ย
Silver Surfer
ยิงไม่เข้าเลยทำไมตอนเล่นเกมยิงลูกซองแป๊บนึงมาตายแล้วอ่ะ
ยิงจรวดใส่มัน
โอ้ย
อ๋อ
จับด้วยมือเปล่า โอ้โดนทุกเม็ด
<laughs>
ไม่ตายไป
อ้าวตายแล้ว
เย้
เย่
ชนะแล้ว
มาอย่างวะ
Live Event กูอะ
แต่ถ้ามันจบมันก็ไม่ใช่ Fortnite ไง
บิ๊ก
โอ้ยโดนกลืน โดนทั้งต้นไม้เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยมันกลืนทั้งเกาะเลยอะ เอาหายไปเลย เฮ้ยไม่มีเกาะแล้ว เฮ้ยอุกกาบาตอะไรอ่ะ โอ้ยเราได้ท่องอวกาศแล้วเหรอ เฮ้ยใครอ่ะ ตัวอมดำมากเลยภูมิมันมองไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ปลิวออกมานอกโลกเลย
Status report. Amy, status report. Nav is down. 7 comms are fried. Everything's offline.
โอ้
Either these coordinates are wrong, or we are far from home. Home is gone.
Home is gone.
บ้านของพวกเราหายไปแล้ว
แต่มันกำลังรวมตัวนี่
ใต้
เฮ้ย
แต่เรา
สกิน
<laughs> ตัวเราล่องลอยบนอวกาศ เอ้าโดนด้วยเหรอ
เอาโดนดึงด้วย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโดนดึง
โอ้ โห เข้าไปใน zero point เลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เหมือนตัวละครอมเกิดเมื่อกี้ อุ้ย เกิดแล้วโอ้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลก
เฮ้ย ว้าว
อุ้ย มีคนอื่นอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้จะขอตัดไปก่อนนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไอตัวอีเวนต์ Fortnite เนี่ย มันจะพยายามแบบว่ารวมเกาะเป็นทีละนิดทีละนิด แล้วแบบว่าบอกเลยว่าใช้เวลานานมากราวๆ40 นาทีเลย ก็เลยจะบอกว่าหลังจากเนี้ยมันจะให้เราเก็บแบบก้อนพลังงานใส่ไปใน Zero Point อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วพอใส่ไปเสร็จปุ๊บ มันก็นั่นแหละ รวมกันเป็นเกาะ เดี๋ยวจะขอตัดไปตอนที่รวมเสร็จแล้ว
Zero point before anyone realizes how vulnerable we are. How do you expect us to do that? Figure it out. Zero fusion won't be possible until the zero point.
เฮ้ย ดึงมาแล้ว
พี่ว่าน่าจะดึงมาเยอะ
ดึงมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ยิบ นี่ดึงเสร็จแล้วเหรอ หรือว่านี่ดวงจันทร์ อันนี้ที่ไหนอ่ะ
นี่อะไรอะที่ไหนอ่ะ
โอแมน
I've done everything I can. This is your fight now.
อุ้ยทำอะไรอ่ะ ดึงเกาะเนี่ยเหรอ โอ้ยเอาไปหมดเลย
อู้
นี่ไงดึงหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยดูม เออเฮ้ยเอาเฮ้ย
นี่ นี่มาไหมเอาไหม
เฮ้ย The Hulk เฮ้ย
มีอะไรอีก
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยมิสเตอร์บีท
เฮ้ย มีจะมี
มิสเตอร์บีท ผมมีเงินอยู่$10,000ผมจะประกอบ Fortnite เสร็จ
มีจะมีว่ะไอ้นี่รวมแล้ว
โอ้ย เกาะ เฮ้ยรถบัสใหม่เหรอ
บัตรใหม่
รถบัสว่ะ
เฮ้ยเนี่ยอีเวนท์ที่เหลือก็รอเซิร์ฟเปิด Season Pass Fortnite season ใหม่มี Doom ไหนมิสเตอร์บีทเอามาโอ้ยมิสเตอร์บีทแบบเข้า Fortnite มาผมมีอยู่1,000 V-Bucks ถ้าใครฆ่าผมได้ผมให้ไปเลย1,000 V-Bucks <laughs> ไหนดูซิอัปเกรด Battle Pass เปิดเอ้ยเพลงอนิเมะเหรอ เฮ้ยเพลงอนิเมะว่ะเอ้ยเพลงอนิเมะแม่งโคตรมันใช้เป็นหน้าล็อบบี้ Fortnite เลยดีกว่า ไหนอัปเกรด Battle Pass โอ้ Battle Pass เปลี่ยนใหม่ The Witcher ทุกคนดูดิอุ้ย หน้าเหมือนมาก เสียดายไม่มี Mr. Beast อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อสี่ตัวละครเพิ่มเติมอุ้ยโคตรเท่อะเอ้ย Doom ชุดดำนี่ของในซีซั่นเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยท่าเต้น เหมาะกับ skin นี้มากเลย อันนี้ตัวแรกที่มันให้มา ไหนดูซิตัวอะไร อันนี้ชุดเพิ่ม อันนี้ดูเฉพาะตัวละครก่อน อันนี้ใส่หน้ากากแล้วเอ้ย emote อะไรอ่ะ โอ้ skin แม่งแบบ เห <laughs> มาะกับ emote มาก นี่ไง Doom อันนี้ล่มมั้งล่ม Doom นี่ Doom เหมือนหลุดมาจากเกมของจริงเลยอะแบบ Fortnite ขโมยโมเดลมาปั้นเหมือนมาก อยู่ใน Battle Pass ด้วยนะ แค่เวล26ก็ได้แล้ว นี่ Doom ชุดขาว มีดาบด้วย นี่ emote Doom โคตรเหมือนในเกมจริง อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้อีกชุด นี่ตัว เฮ้ยโคตรเท่ทำไมผมปิดตา ในรูปไม่เห็นปิดเลย อาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดนะ ดูแบบนิดๆ อ่ะ นี่ emote มันเหรอ โห เอ้ย นี่มันจีโน่ป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า เฮ้ยท่ายืนแม่งเท่มากโอ้ซีซั่นนี้แม่งมีแต่ของแบบน่าเก็บอ่ะทุกคน skin ปืนก็สวย เฮ้ยแปลงร่างเลยเหรอ เฮ้ยโคตรเท่เอ้ยโอ้ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมหลังจากทำ map evade เสร็จ